ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation เฮ้ย ทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่ที่ยิมเทควันโดที่ขึ้นชื่อนะครับว่าปั้นเด็กเก่งปั้นเด็กฉลาดปั้นเด็กสร้างสรรค์และหน้าตาดีที่สุดที่ประเทศไทยเราอยู่กันที่ โอ้โห โอ้เสียงดังมากสุดยอด วันนี้คือรายการผมเนี่ยผมทำแบบคนธรรมดาไม่ค่อยเป็นปกติเข้ามายิมก็ต้องมาเตะมาต่อยซึ่งพวกนี้เขาเก่งกันอยู่แล้ว แต่วันนี้เนี่ยความสุดยอดของยิมที่นี่เนี่ยนะครับคือเขาไม่ได้สอนให้เด็กเนี่ยเก่งเทควันโดอย่างเดียวเขาสอนให้เด็กมีจินตนาการ นี่เห็นไหมฮะมีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะหน้านี่ก็โอ้โหสวยเหมือนแบล็คพิงค์นี่ก็ หล่อมากนะฮะวันนี้น้องๆเขารู้ครับว่าผมจะมาที่ยิมของเขาแล้วก็เขาก็ทราบดีคุณวิวว่าในสถานการณ์ โลกตอนนี้โควิดเนี่ยคนกำลังขาดกำลังใจ ผมมาทำรายการเขาบอกพี่แชมป์เดี๋ยวหนูขอจัดไปมีเพลงเพลงหนึ่งอยากจะมอบให้กับ พี่น้องที่ดูรายการ Sport Mafia อยู่นะครับฉะนั้นการเตะเทควันโดเราเห็นเยอะแล้วแต่สิ่งที่ผมประทับใจคือนอกจากความขยันในการเล่นกีฬาแล้วเขายังมีความสร้างสรรค์ในการจะแต่งเพลงเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไทยได้เดินหน้าต่อไปไอ ฉะนั้นนะครับเพลงเพลงนี้ มีชื่อที่อลังการมากครับ ยังไม่ได้แต่ง เพราะเพิ่งกลั่นออกมากระดาษยังร้อนอยู่เลยนะฮะ แต่พี่ขอบคุณมากและพี่เชื่อว่าเพลงเพลงนี้จะเป็นกำลังใจและพี่เชื่อว่าเพลงเพลงนี้ฮอตแน่นอน จบรายการนี้ นี่จะไปเกาหลี นี่จะไป สักที่หนึ่ง และคนนี้ ก็ ซีดนะครับ อ่ะ เพลงอะไรเดี๋ยวเราจะขึ้นให้3 2 1จัดไป
เราจะไม่แพ้ ถึงแม้จะยากเพียงไหน ฝึกฝนเหน็ดเหนื่อยเท่าใด สู้ไปอย่าท้อ ล้มแล้วมากี่ครั้ง เจ็บกระทั่งจุดจนอาย แต่กายก็ยังสู้ทน ถามว่าจะเลิกแข่งไหม บอกเลยว่าไม่โอย ยกหนึ่งยกสองยกสาม ชัยชนะจากความมุ่งมั่นภูมิใจฉันทำได้ กีฬาแข่งขันทุกครั้ง เจ็บจริงก็ทุกครา ลบไม่ทันเพลอพลาพลาง หัวโนปากเจอก็มีโอ ยถามว่าจะเลิกแข่งไหม บอกเลยว่าไม่โอ ยยกหนึ่งยกสองยกสาม ชัยชนะจากความมุ่งมั่นภูมิใจฉันทำได้
ชัยชนะจากความมุ่งมั่น จัดไปทำได้ ถ้าทำได้ต้องร้องดังๆนะครับ กำลังใจพี่น้องชาวไทยจัดไป
ถามว่าจะเลิกแข่งไหม
เลิกไหมเลิกไหม
บอกเลยว่าไม่โอ ยยกหนึ่งยกสองยกสาม ชัยชนะจากความมุ่งมั่นภูมิใจฉันทำได้ ชัยชนะจากความมุ่งมั่นภูมิใจฉันทำได้
ช่วงหน้าเกม 5 5 5 นางงาม ทีมชาติ พิธีกร เด็กใครจะเด็ดสุด โดดข้ามตึก 5 ชั้น และเตะท้องฟ้า